ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666 ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ธันวาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม 2565 นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรตรีโกณกับลัคนาของคุณเองคำว่าตรีโกณก็คือทำมุม 120 องศา แล้วดาวอาทิตย์เองก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเล็งลัคนาของคุณอยู่ก็คือดาวอาทิตย์โยกกับดาวพฤหัสนั่นเอง คุณก็จะมีความรู้สึก โปร่งๆขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ก็อย่าลืมว่ายังมีดาวอีก3ดวงโคจรอยู่ในเรือนอารินั่นก็คือดาวพุธที่เพิ่งย้ายไป ก่อนหน้านี้นะครับ25 26 ธันวานั่นแหละนะแล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์และก็เสาร์ทั้ง3ดวงต่างก็อยู่ในเรือนอาริของชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่เมื่อประมวลดูทั้งหมดแล้วจากโยกเกณฑ์ของดวงดาวนะครับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์และวันอังคารถือเป็นวันที่ดี ก่อนจะหมดปีโดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ต่างๆที่คุณทำอยู่หรือกำลังจะริเริ่ม ก็น่าจะเห็นเค้าลางแห่งความสำเร็จหรือการที่ได้รับการเห็นชอบจากคนรอบข้าง นะส่วนดาวเกตก็ไปอยู่กับราหูในภพลอยกลางฟ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ ใครที่ดีลหรือว่าติดต่อกับต่างชาติต่างประเทศอยู่ไม่ว่าจะดีลมาก่อนหน้านี้หรือกำลังจะเริ่มดีลกันหลังจากช่วงปีใหม่นี้ไปแล้ว ก็ดูลู่ทางและโอกาสต่างๆดูเหมือนจะเอื้อให้ชาวลัคนาราศีสิงห์สำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่มองเห็นชัดอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับดาวการเงิน จะขยับดีขึ้นกว่าช่วง1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ก่อนดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภ ได้โคจรไปอยู่กับดาวหลายดวง แต่ก็ไปอยู่ในเรือนอารินะแต่ที่ผมบอกมันดีขึ้นเพราะว่าดาวการเงินไปอยู่กับดาวหลายดวงไงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีรายได้จากตรงนู้นตรงนี้เข้ามาหลายทาง แต่ก็มีรายจ่ายรออยู่เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์รายจ่ายรออยู่เลย อาจจะหมายถึงการที่ต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ก็ได้ นี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์หรือการเอาเงินไปใช้หนี้ บางส่วนนะครับเพื่อเราจะได้มีความรู้สึกสบายตัวสบายใจขึ้นก็ได้เป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่และดาวพฤหัสเองก็โยกกับดาวอาทิตย์โยกกับดาวมฤตยู ชาวสิงห์มีโอกาสมากๆที่จะพบใครคนหนึ่งจากโลกโซเชียล และชักพามาให้รู้จักกันชอบพอหรือว่าสร้างความคุ้นเคยกันความรักก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนชาวสิงห์ที่มีคู่อยู่แล้ว นะในดวงบอกว่าคู่จะนำโชคมาให้อาจจะเป็นโชคในเรื่องของการเงินหรือว่า อะไรต่างๆหรืออาจจะได้เงินพิเศษเลยต่างๆช่วงปีใหม่ก็ได้นะโชคดีครับชาวลัคนาราศี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล